กันจ้า พี่น้องจ๋าเสร็จแล้วจ้าใส่จานเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆเลยค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่จานก่อนนะคะ นี่เต้าหู้ทรงเครื่องจ้า น่าทานไหมคะเพื่อนๆรอสักหน่อย ผัดให้เข้ากันดีนะคะเดี๋ยวเหยาะน้ำลงไปสักหน่อยนึง ชอบชอบ เสร็จแล้วจ้าชม เมนูอาหารของเราจนจบนะคะขอบคุณค่ะพี่น้องจะเต้นกระทะก่อนเด้อจ้ะเปลี่ยนใส่กระทะใหญ่จ้ะ เปลี่ยนกระทะเรียบร้อยแล้วผัดเลยจ้า น่าทานป่ะจ้า เสิร์ฟได้เลย แค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะที่ลูกเต๋าเล็กๆค่ะหอมใหญ่ค่ะแล้วก็แครอทแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะคะเนาะ องค์ประกอบ <laughs> ส่วนตัวหลักอันนี้ค่ะนะคะเนาะเดี๋ยวใส่ต้นหอมเข้าไปกับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เต้าหู้ทรงเครื่องของเรา เมนูนี้เด็กๆเลยค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่จานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อนี้จะพามาทำผัดเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะพี่น้องจ๋า เฮากับผัด เจียว ผักใส่เข้าไปนะคะเนาะ ใส่เข้าไปแล้วจ้ะพี่น้องผักทั้ง3ชนิด นะคะกระทะมันน้อยคลุกเข้าไปเลย ปกติจะราดเข้าไปจะได้สวยงามอันนี้คลุกเข้าไปดีกว่า ให้น้ำมันซึมเข้าในเต้าหู้สักหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง ปรุงรสกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเครื่องปรุงครับ นี่เต้าหู้ทรงเครื่องจ้า น่าทานไหมคะเพื่อนๆรอสักหน่อย ผัดพอสุกสักหน่อยนะคะเราก็จะปรุงรส ผักใส่เข้าไปนะคะเนาะ ใส่เข้าไปแล้วจ้ะพี่น้องผักทั้ง3ชนิด นะคะกระทะมันน้อย สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อนี้จะพามาทำผัดเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะพี่น้องจ๋า เฮากับผัด เจียวกระเทียมให้หอมๆนะคะพี่น้องใส่หมูสับเข้าไปค่ะ ผัดพ่อหมูสับสุกจักหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็นี่ค่ะ หั่นมะเขือเทศ ผักใส่เข้าไปนะคะเนาะ ใส่เข้าไปแล้วจ้ะพี่น้องผักทั้ง3ชนิด นะคะกระทะมันน้อย นี่เต้าหู้ทรงเครื่องจ้า น่าทานไหมคะเพื่อนๆรอสักหน่อย นี่เต้าหู้ทรงเครื่องจ้า น่าทานไหมคะเพื่อนๆรอสักหน่อยหอมหัวใหญ่มีมะเขือเทศด้วยมะเขือเทศด้วย น่าจะได้ที่แล้วนะคะเนาะ จะราดหรือว่าเอาคลุกดีกว่าคลุกดีกว่าเนาะ ผักใส่เข้าไปนะคะเนาะ ใส่เข้าไปแล้วจ้ะพี่น้องผักทั้ง3ชนิด นะคะกระทะมันน้อย ผักใส่เข้าไปนะคะเนาะ ใส่เข้าไปแล้วจ้ะพี่น้องผักทั้ง3ชนิด นะคะกระทะมันน้อยเต้าหู้หลอดทอดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ลงมือผัดกันเลยนะคะพี่น้อง ขอใส่น้ำตาล สักนิดนึง นะคะเนาะเดี๋ยวใส่ต้นหอมเข้าไปกับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เต้าหู้ทรงเครื่องของเรา เมนูนี้เด็กๆเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะมีประโยชน์ด้วยค่ะ ผักหลากหลายด้วยนะคะมีแครอทมีข้าวโพดอ่อนแล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ ปรุงรสกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเครื่องปรุงครับกระเทียมให้หอมๆนะคะพี่น้องใส่หมูสับเข้าไปค่ะ ผัดพ่อหมูสับสุกจักหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็นี่ค่ะ หั่นมะเขือเทศ สีสัน เป็นแต่แซ่บบ่จ้ะพี่น้อง น่าทานบ่จ้า เสิร์ฟได้เลย แค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะที่ คลุกเข้าไปเลย ปกติจะราดเข้าไปจะได้สวยงามอันนี้คลุกเข้าไปดีกว่า ให้น้ำมันซึมเข้าในเต้าหู้สักหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้องไปค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่จานก่อนนะคะ คลุกเข้าไปเลย ปกติจะราดเข้าไปจะได้สวยงาม อันนี้คลุกเข้าไปดีกว่า ให้น้ำมันซึมเข้าในเต้าหู้สักหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ ต้นหอมเข้าไปเลย เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ มีประโยชน์ด้วยค่ะ ผักหลากหลายด้วยนะคะ มีแครอท มีข้าวโพดอ่อน แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ คลุกเข้าไปเลย ปกติจะราดเข้าไปจะได้สวยงาม อันนี้คลุกเข้าไปดีกว่า ให้น้ำมันซึมเข้าในเต้าหู้สักหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง สีสัน เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ ต้นหอมเข้าไป ผักใส่เข้าไปนะคะเนาะ ใส่เข้าไปแล้วจ้ะพี่น้อง ผักทั้งสามชนิด นะคะ กระทะมันน้อย เมนูอาหารของเราจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะเนาะ เดี๋ยวใส่ต้นหอมเข้าไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เต้าหู้ทรงเครื่องของเรา เมนูนี้เด็กๆ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเหยาะน้ำลงไปสักหน่อยนึง พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วจ้า ใส่จานเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ น้อยก็จะชิมรสชาติเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาทำผัดเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะพี่น้องจ๋า เฮาก็ผัด เจียว คลุกเข้าไปเลย ปกติจะราดเข้าไปจะได้สวยงาม อันนี้คลุกเข้าไปดีกว่า ให้น้ำมันซึมเข้าในเต้าหู้สักหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง ผัดพอสุกสักหน่อยนะคะ เราก็จะปรุงรส ขอใส่น้ำตาล น้ำตาลสักนิดนึง ผัดให้สุกจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวจะเอาเต้าหู้หลอดทอดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ลงมือผัดกันเลยนะคะพี่น้อง เลยค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่จานก่อนนะคะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเหยาะน้ำลงไปสักหน่อยนึง คลุกเข้าไปเลย ปกติจะราดเข้าไปจะได้สวยงาม อันนี้คลุกเข้าไปดีกว่า ให้น้ำมันซึมเข้าในเต้าหู้สักหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง ชมเมนูอาหารของเราจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ น้อยก็จะชิมรสชาติเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วจ้า ใส่จานเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ หอมหัวใหญ่ มีมะเขือเทศด้วย มะเขือเทศด้วย น่าจะได้ที่แล้วนะคะเนาะ นะคะเนาะ เดี๋ยวใส่ต้นหอมเข้าไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เต้าหู้ทรงเครื่องของเรา เมนูนี้เด็กๆ น้อยก็จะชิมรสชาติเนาะค่ะพี่น้อง กันจ้า